สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดสำหรับใครที่กำลังมองหางานวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกเมื่อวันที่ 19 เมษายนเพจสังคมโรงงานได้โพสต์ข้อความระบุว่าข่าวด่วนจ้าบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 21 ถึงกิโลเมตรที่ 22 เปิดรับสมัครพนักงานจ้าเปิดรับสมัครพนักงานชายรับม.3 สายตรงปวส. รับถึงอายุ 18 ถึง 38 ปีสมัครและสัมภาษณ์ทราบผลทันทีเริ่มงานวันถัดไปไม่ต้องผ่านเกณฑ์ทหารมีหลายแผนกให้เลือกแผนกประกอบหรือ TC แผนกเชื่อมหรือบ๊อบบี้แผนกโลจิสติกหรือล็อกแผนกตรวจสอบคุณภาพ VQA PQA แผนกขึ้นรูปชิ้นส่วนพัมเพอร์แผนกสีหรือ paint เป็นต้นไม่มีค่าใช้จ่ายในการเริ่มงานค่ากะ150 บาทต่อวันเบี้ยขยัน700 บาทต่อเดือนค่าอาหาร60 บาทต่อวันและรายได้อื่นๆตามรายละเอียดในใบปลิวรถรับส่ง35 คัน100 จุดทั้งรับและส่งรายละเอียดตามนี้เลยนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสมัครได้ที่ต้นทางได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ